เฮ้ยพี่มี เป็นตัวสีแดงสีเขียวแล้วก็ตัวสีดำนะคะพี่พี่ทำไมแปลกมากเลย ไม่น่าจะใช่มนุษย์ที่ชาวบ้านบอกนะหรือเป็นเผ่าซาอุ ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่ ใจเย็นใจเย็น ข้ามาดีข้ามาดี นะพี่ใจเย็นนะ เฮ้ย พี่พี่ใจเย็นข้ามาดีนะข้ามาดี ข้าไม่ได้มาทำร้ายพวกพี่เลย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนค่อยพูดค่อยๆจากัน มีอะไรค่อยพูด พี่ตอนนี้เนี่ยเราเจอ เนี่ยพี่พี่เดี๋ยวเราให้ดู ตัวสีดำแล้วก็สีเขียวสีแดง ตอนนี้พวกเขาเนี่ย เหมือนกลัวน้อง Pim อยู่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P M น้อง Pim นะคะวันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็เดินทางมาป่าอีกครั้งนะคะเดี๋ยวน้อง Pim เนี่ยก็จะเดินทางไปหา เขาเรียกว่าชนเผ่า อะไรน้อง Pim ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นชนเผ่าที่อยู่ในป่านะคะพวกเขาเนี่ย ล่าสัตว์กินเนื้อสัตว์นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางไปหาพี่ๆเขานะคะเดี๋ยวเราก็อยากจะไปทำความรู้จักแล้วก็ไปทำเรื่องเกี่ยวกับพวกเขานะคะเราอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของพวกเขาว่าเป็นยังไงกันแน่นะคะแล้วก็ทำไมพี่ๆเขาถึงมาอยู่ในป่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาชนเผ่าที่ว่านะคะเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันเลยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนฝนกำลังจะตกด้วยนะคะก็ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะไปค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึงที่ชาวบ้านเขาพูดกัน เรียบร้อยนะคะเดี๋ยว เราจะไปตามหาว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูดเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะคะเออน้อง Pim ลืมไปนะคะว่าชาวบ้านบอกว่าเขาเป็นเผ่าซาอุนะคะ ซาอุน้อง Pim ก็ไม่เข้าใจความหมายนะคะ คือเผ่าอะไรนะคะ แต่มันมีชื่อเรียกว่าชนเผ่าซาอุนะคะ ก็คือพวกเขาเนี่ยจะอยู่ในป่าแล้วก็ตามล่าสัตว์ป่า พี่พี่ทำไมมันมีทางเดินแบบนี้ด้วย พวกเขาอาศัยอยู่ ที่นี่หรือเปล่า โหพี่ๆเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะแถวนี้ เราไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า แต่พี่ๆชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ พี่ๆเขาอยู่แถวนี้นะคะ นะคะพิมพ์ก็ยังไม่เจอเลยนะคะพิมพ์ก็ไม่รู้ว่า เขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เฮ้ยพี่พี่ตัวอะไรน่ะ เฮ้ยใครวะ ท่านผู้ชม จะเป็นชนเผ่าที่ชาวบ้านพูดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทำไมมีกันสามคนเนี่ย เฮ้ยพี่พี่ตัวอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยพี่มี เป็นตัวสีแดงสีเขียวแล้วก็ตัวสีดำนะคะพี่พี่ทำไมแปลกมากเลย ไม่น่าจะใช่มนุษย์ที่ชาวบ้านบอกนะหรือเป็นเผ่าซาอุ ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่ ใจเย็นใจเย็น ข้ามาดีข้ามาดี นะพี่ใจเย็นนะ เฮ้ย พี่พี่ใจเย็นข้ามาดีนะข้ามาดี ข้าไม่ได้มาทำร้ายพวกพี่เลย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนค่อยพูดค่อยๆจากัน มีอะไรค่อยพูด พี่ตอนนี้เนี่ยเราเจอ เนี่ยพี่พี่เดี๋ยวเราให้ดู ตัวสีดำแล้วก็สีเขียวสีแดง ตอนนี้พวกเขาเนี่ย เหมือนกลัวน้องพิมพ์อยู่นะคะ ตอนนี้พวกเขาก็ ทำ โอ๊ยพี่พี่ฝนก็ตกแล้วด้วยอ่ะ พี่หนูขอเข้าไปหลบฝนก่อนได้ไหมอ่ะ เหมือนเขากลัวน้องพิมพ์เลยอ่ะ พี่พี่เดี๋ยวเราจะหลบฝนก่อนนะคะแล้วก็เราจะค่อยๆพูดค่อยๆจาเขาเหมือนเขากลัวเรานะเหมือนเขากลัวเรา จะไปไหนอ่ะ เขาไปไหนกันก็ไม่รู้อ่ะพี่พี่ เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเราจะหลบฝนกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับพี่พี่เขานะคะ เขาไปไหนกันน่ะ พี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหนูมาดี หนูมาดีหนูมาดีค่อยๆพูดกันก็ได้ เหมือนเหมือนเขาจะกลัวกล้องนะคะเขาเขาหนี แต่จะดักเขาฝั่งนี้ อุ้ยพี่พี่นี่น่าจะเป็นที่อยู่ของพวกพี่เขานะคะ โหดูแบบ พี่พี่ดู สวยมากอ่ะพวกเขาไปไหนแล้วไม่รู้ พวกพี่ทำอะไรกันน่ะ พวกพี่ไปไหนอะ อุ้ย ทุกคนเราต้องหลบก่อนนะ เหมือนเขากลัวเราเขาพยายามจะทำร้ายน้องพิมพ์นะคะ อุ้ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆถอยนะคะพี่ๆเพราะพิมพ์เนี่ยเดินทางมาคนเดียวมันอันตรายมากเลยนะคะอุ้ย อุ้ยหรือว่าน้องพิมพ์เนี่ย มาที่ของเขาแล้วกัน โอเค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 เดี๋ยวจะลงไปละ โอเคโอเคไม่อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ เขาขึ้นมาแล้วพี่ พี่ใจเย็นนะหนุ่มมาดีนะพี่อุ้ย ใจเย็นพี่ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันนะ ทุกคนตอนนี้เนี่ย ฝนมันก็ตกมากเลย แล้วอยู่ใกล้พี่เขาเนี่ยเริ่มอันตรายละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมานี่แล้วกัน แล้วอยู่ใกล้พวกพี่ๆเขาเนี่ยเขาเหมือน อันตรายมากเลยนะ เขาโยนพวกกิ่งไม้ใส่เรา ฝนก็ตกนะพี่ๆ โหทุกคนตอนนี้นะฝนตกหนักมากเลยนะคะ แล้วพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่กันแบบนี้นะคะ พี่ฝนตก ฝนตกหนักมากเลยนะคะ นี่เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะพี่พี่ พี่เขาไปแล้ว เอาพี่พี่ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยวเราจะขอหลบฝนก่อนนะคะ